เห็ดเผิ้งพี่น้อง ป๊าด เผิ้งยังงามแฮงอะแท้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับนี่ เห็นดอกเน่าครับ เห็นดอกดีมัน กำลังบาน
พี่น้องเบิ่งเห็ดเผิ้งแหม
สวัสดีด้วยครับผม นี่ก็เจอกันอีกรอบพี่น้อง หาเห็ดคือเก่าครับ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง หาเห็ดอยู่เขตอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเด้อครับ นี่ก็มากันสี่ห้าคนเด้อพี่น้อง ลางมื้อก็มาหลายคน ลางมื้อก็มาน้อยคนครับ แต่มื้อนี้ก็สิเก็บเอาเห็ดทุกอย่างเด้อพี่น้อง เห็ดรวมครับผม เจอเห็ดอันใดที่กินได้เก็บเอาหมดเลยครับมื้อนี้ โอ้ เห็ดเผิ้งสาดเนาะ เห็ดเผิ้งสาด นี่คือเห็ดเผิ้งสาดเด้อครับนี่ พี่น้องก็สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้งเพจกะคักน้อยอีสานครับ ทั้งยูทูบกะช่องยูทูบครัวอีสานบ้านทุ่งด้วยครับผม เดี๋ยวก็ลุ้นกันยาวๆ ด้วยครับมื้อนี้ มากับสาวจีมครับ ย่างหาเห็ดนี่ หาเห็ดนะ เผิ้งสาด
สวัสดีค่ะ
ไปเฮา
ลุ้นนำกันต่อ
ลุยลุย เผิ้งพี่น้อง เผิ้งสาดครับ โอ้โห ขาวพี่น้อง กำลังบานเลย เดี๋ยวกินสวนเลย
ดอกใหญ่เนาะ เห็ดกอแดง มันเป็นผ้ากัน ผ้าสะท้อน สะท้อน
สะท้อน สีขาวสะท้อน
ขาว
แดงเนาะ นี่ละโงกสองดอกเอง
กินบ่ได้เลยเด้
สามดอก
โอ้
สารพาลุยเข้ามา
สารพาลุยก็คือได้เห็ดละโงกหลาย
เขาได้แต่สีเหลืองเขาได้แต่สีแดงนี่มั้ง
นี่ก็จะกระลงไปเหนือ
อันนี้หมู่หนึ่งแน่นอนนี่
หมู่หนึ่ง
นี่หัวนี่นะ กิน
ฝั่งนี้ก็มีทางหลังเป็น
ก็หาให้น้ำนี่ล่ะ
เออ
นะ
ยกขึ้นมาเลย
ละโงกงามเนาะ
ดอกใหญ่พิลึกพิลั่น เฮ็ดบ่ถืกฝน คันถืกฝน
10 ดอก เห็นบ่ถืกฝนมันเลยงาม เหลืองหรือขาว
เหลือง
โอ้ เป็นหมู่เนาะ พอหมองละดอก นี่ห้อยเขาเก็บไปแล้ว เก็บบ่เบิดเนาะ
มุนอีปุ๋ยเลย เออ บัดนี้ แสดงว่ายังคักเลย
แม่น
ไข่มันคือน้อย
เห็ดแดง เห็ดแดง โอ้ เหลืองงามเนาะ
อืม
เน่าตั้งสองสามดอกเนาะ เอาบ่ได้ดอก เน่าแล้วนะ
ได้ เออ
เห็ดที่ฝนก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ความชื้นมันหลายโพดไข่นี่ได้บ่เนี่ย
งาม บ่ได้
เน่า
เน่า
ได้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งชำรุด ต้นละ 6 บาทนะพี่น้อง งูเหลือง เหยียบได้นั่นนั่นนั่น
เหยียบอยู่
ไข่เขานี่น้อยเห็นบ่
พันธุ์ใดน้อนี่เนาะ
ไข่พันธุ์เหย้า
พันธุ์หน่อยบ่
พันธุ์เหย้า พันธุ์ไทยแท้ เอามันให้เหลืองๆ
อุ้ย เผิ้งงามแท้ ป๊าด พี่น้อง
เผิ้งนกยูง
สดใสดีครับ
เนาะ ขาวกำลังงามเลยครับ
พี่น้อง
เห็ดทะเลนี่งามอีหลีเด้ ปรารถนาหาแต่แนวนี้แหล้ว มันบ่ค่อยพ้อ
เอ้ยเนาะ
เพราะว่าคนเขาหาหลาย
งามคักงามแน่
เด้งามว่า
ลุ้นนำกันค่ะ
เด้อพี่น้อง อู้ งามเลยครับ สามดอก วางกันเด้อครับ ไป ถ้าเห็ดบ่ถืกน้ำสิงามพี่น้อง บ่ถืกฝนครับ ถ้าเห็ดถืกฝนเขาก็สิ ฝนตกใส่เขาก็รับน้ำหนักของฝนอมน้ำก็สิเป็น
บ่งาม
แตกๆ หักๆ เป็นบ่งามครับ งามเนาะ อู้ ผักแตงดอกงามครับ เป็นกล่องดีเด้อพี่น้อง
เต็มแล้วจึงดอกงาม ดอกใหญ่ดีครับ
เฮาไปดอยแม่นแล้ว เฮาบ่เก็บเอา แต่ดอกใหญ่ๆ งาม
ดินเขาดีเนาะ
มื้อนี้เก็บเห็ดรวมเด้อครับ มาใหม่ๆ ก็เก็บแต่เห็ดละโงก
เสียดายเนาะ งามเอาโพด
ถ้าบ่เก็บเอาก็เสียดายครับ งาม ดอกงามเลย เก็บ เห็นบ่ เดี๋ยว
อู้ เอาได้บ่เนี่ย
โอ้
โอ้ยเน่าแล้ว
บ่ได้ตัวนี้มันได้อยู่บ่
บ่เปื่อย ไปกับเปื่อย
พี่น้อง งามๆเลย
อืม
แกงโอ้ยงามครับพี่น้อง
กำลังบานงามเนาะ
เขาเปลี่ยนออกแต่ต้นสะเบง ดอกหนึ่งเธอเลยนะ
ไหน
หัวมือเฮา พี่พี่ดีพี่ งามเลยนะ สองดอกได้อยู่ นี่เป็นกระเปียงเป็นสายเลย
งามคักพี่น้อง
บ่ได้ละโงกเอากระเปียงเด้อครับมื้อนี้ ละโงกก็ได้อยู่ของบ่หลายครับ
ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง หาพ้อเห็ดละโงกอีก
พออยู่แต่สิพอน้อยพอหลายครับเพิ่นไป เปลี่ยนดอกใหญ่เลยเนาะเบิ่งแต่
อืม
จูมเข้าไหม
อืม งามคัก
มาเลย
อืมได้บ่
ได้บ่ ได้
เปื่อย
สวยดีเลย
โอ้ยเนาะ
สวย
ถือฝนเมื่อวานเด้
พี่น้องเฮ็ดอันนี้แม่กินได้บ่ครับนี่ คืนเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
บ่เคยกิน
ดอกงามครับ
นมงัวบ่สิเป็นวานบ่
ที่เขาว่านมงัวนมกวางกันบ่
นมกวาง
สงสัยครับก็ครับแต่บ่กล้าเก็บไปกินหรอก
นมงัวนมกวาง
ดอกเขางามครับคือเห็ดละโงกเลย
อยู่บ้านบ่มีเนาะ
อยู่บ้านบ่มีครับก็เลยบ่กล้าเก็บไปกินพี่น้อง
กำลังบานของเสา งามค่ะ เห็ดบ่ถือฝนก็งามงาม เมื่อวานถือฝนโอ้เนาะ เปื่อย
เห็ดปวกพี่น้อง เอ้ยดึงยาก ดอกงามเลยครับดอกเดียวคอรอ หมูขาวครับปวกดอกเดียวคอรอ
ขาวนั่นกัน ได้ทุกเฮ็ดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ทุกเฮ็ดเลยมื้อนี้
เฮ็ดรวม
ใส่ลินดาพาลุยเฮาไปใส่
นำหน้าแล้วไม่ซีดี เอ้ย กำลังบานของเสานี่ ดอกงามคัก บ่ได้
เน่า โอ้ย
จะไปตรงจม
ละโงกเหลืองเนาะ ทำไมไข่บางอย่างหลายเลย แต่ไข่ใหญ่เด้
เอาได้อยู่
ได้
เอาจุดตัวเอาได้มาเนาะ
เนาะ ตอนนี้เนาะ งาม
ๆ โอ้ ก็ดอกเดียว
ตัดไข่มันพอหลาย ตัดดอกก็พอดอกเดียว ดอกน้อย ดอกน้อยๆ คือเขาพี่น้อง ดอกงามเลยครับ หมู่เขา
ของเขา กำลังบานของสาว
หมู่อยู่นำหินเนาะ ไข่บ่ใหญ่ปานใด
ขันขาวใหญ่
โอ้ กำลังบาน ดอกเปียง ดอกงามเนาะ
เอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย บ่ถืกน้ำถืกหยัง
เปียงมันเป็นดอกงามดีครับ ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆ
ดันไปตองขึ้นพี่น้อง งามงามเลย
งามล้ำงามเหลือ งามแต๊งามว่า
ดอกก็ใหญ่
งามคักงามแน่ งามแต๊ๆ
แกงเด้อ
พี่น้อง เจ้า ถึงพี่น้อง แดง
ดอกงามคักเนาะ พี่น้อง งามคักงาม
ประมาณเห็ดรวมคือเก่าเด้อครับพี่น้อง คือเห็ดแดง เขาได้ว่าเห็ดแดง แดงดอกงามๆ ได้บ่ ได้ดอกน้อยวะ ดอกใหญ่ได้บ่
ได้
ติ ข้างล่างใส่จุ่มแล้วพุ่น
ดอก
ใส่จุ่มให้คุณเทิงไป โอ้ แดดแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง ได้บ่นี่ มื้อนี้เจอแดดแล้วครับ
เน่าแล้ว
บ่แม่นเน่าดอก คือน้ำฝน
งามเนาะพี่น้อง เห็ดเผิ้งพี่น้อง งามคัก
มันเข้าเลยเนาะ แม่นบ่ งาม
พี่น้องเบิ่งเห็ดเผิ้งไหม ใหญ่คักใหญ่แน่
เก็บไปขายจานละ 20 บาทเลยครับ เต็มจาน <laughs> ยัง คือใหญ่แฮงเนี่ย
ดอกใหญ่เนาะ นี่ เห็ดออกเป็นหมู่
เอานั่นบานเสียแล้วบ่ เห็ดเผิ้งพี่น้อง ป๊าด เผิ้งยังงามแฮงอะแท้ หึ พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับนี่ งามคักงามแน่พี่น้อง เห็ดเผิ้งงามเนาะ ขาใหญ่ดีคัก
โอ้ย นี่พี่น้อง
งาม เผิ้งบ้านเพิ่นคือดอกใหญ่แท้ เผิ้งบ้านเพิ่น
งามโพด
เบิ่งเห็ดสามดอกนี่พี่น้องนี่ สามดอกร้อยครับ เห็ดรวมญาติไปเสียว <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย เห็ดเปื่อยๆ อยู่ เห็นดอกเน่าเขาเห็นดอกดีมัน กำลังบาน
โอ้ย
แตกเลย นี่ครับ งามเลยครับ ผึ้งครับ
เห็ดกอแดงพี่น้อง
ไข่ละโงกเหลือง
บายก็เปิดแล้วนี่ ละโงกเหลืองเด้อพี่น้อง พิสูจน์ สองไข่
เป็นสาบ ขาว ไว้เห็ดก็จะแตก
กำลังสิบาน
เป็นเขาเลยเนาะ งามเลย
แดงเป็นดอกใหญ่เนาะ เห็ดกอแดง พี่น้อง เต็มกระตาใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง เหยื่อใหญ่เขาแม่ เออ งามแฮง งามคัก
นี่เนาะ
โอ้
มันลอยออก
ก็เข้าบ้านก็ได้อพี่น้อง บัดเทื่อนี้ มื้อนี้ก็ได้แหน่อยู่ดอกครับ ได้ทุกคนทุกคนอยู่ นี่เห็ดละโงก ผู้ใดบ่เคยเห็นเห็ดละโงกใหญ่พี่น้อง
คอหักเด้อ
เออ พี่น้อง เป็นตาย้าน เป็นตาย้านบ่ครับ เห็ดละโงก พูดละ
โอ้ เห็ดหมู่เหลืองหมู่น้อย
โอ้ย สรุปหัวเนาะ
นี่ของกระบาดเด้อนี่พี่น้อง นี่แม่เห็ดเผิ่งงามเนาะ
งามแฮงเนาะ
เห็ดเผิ่งแม่
เป็นโฆษณา
เห็ดเผิ่งภูเขา
เห็ดเผิ่งภูเขา งามอีหลีพี่น้อง เต็มตะกร้ามับ
คู่มือเลย
นี่ก็ได้สู่คนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่า
ได้สู่คน ได้น้อยได้หลายต่างกันไปเนาะ นี่ลินดาพาลุย
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอ
เราก็สู่คนหมานบ่ได้ดอก
คนหมานบ่ได้
หมานตลอดกาล
สามช่องเลยจ้ะ พี่น้อง ช่องลินดาพาลุยจ้ะ
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก็สิเข้าบ้านก่อน ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาเจอกันอีกพี่น้อง อยู่นำป่านำเขาคือเก่าเลยมื้อนี้
ปีหน้าสิเบิ่นมาแล้วล่ะ หมานโพด
มาคือเก่าปีหน้า
คือเก่า
<laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เอารถมาเองมาไหมเนาะ
เดี๋ยวให้บ่าวรถไปครับปีหน้าผมมาเองเดี๋ยว
ไปโอเค น้ำมัน 2,000
ขี่รถทัวร์รถปีหน้า เครื่องบินขี่